สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมแสบคนนครนะครับ ก็จะมีพระนะครับมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้เรามีพระทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ มาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก่อนที่ จะมาชมพระกันนะครับ มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครนะครับ ติดต่อได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน ไลน์ นะครับ คุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถ สแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ตอนนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่สองคือติดต่อทางโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook นะครับ Facebook ชื่อแสบคนนครนะครับ อ่ะทราบช่องทางแล้วก็มาชมพระกันต่อนะครับ วันนี้เรามีพระทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะผมเชื่อว่า ต้องถูกใจ คุณลูกค้าหลายๆคนนะครับนะ ก็จะมีทั้งหมดสามรายการนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อชินนะครับ แล้วก็พระ พระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์นะครับ วัดหนอง วัดหนองแหนนะครับ เนื้อผงคุรักนะครับ แล้วก็พระปิดตาเนื้อผงคุรักไม่ทราบที่นะครับ รายการสุดท้ายนี่ มาชมรายการแรกก่อนนะครับคุณลูกค้านะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อชินนะครับ นี่ฮะคุณลูกค้าครับ เป็นเนื้อชินนะครับ สวยครับ เนื้อเก่าสวยเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลงรายละเอียดกล้องให้ดูหน่อยนะครับ นี่ฮะ พระปิดตาองค์นี้นะครับคุณลูกค้า นะครับ ผมเชื่อว่าท่านใดที่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ ก็น่าจะทราบ กันดีนะครับ นี่พระสวยขนาดนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ฮะ ลงกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าไฟอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับ แต่ก็พอดูได้ครับคุณลูกค้านะครับ นี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เนื้อชินองค์นี้นะครับ ก็ ติดต่อผ่าน สามช่องทางที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นรายการแรกครับ รายการของ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อชินครับ นี่ฮะ อ่ะมาดูรายการที่สองครับคุณลูกค้า นะ รายการรายการที่สองก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์นะครับ วัดวัดหนอง วัดหนองแหนนะครับนะเนื้อผงคู่รักนะครับคุณลูกค้า นี่ฮะเป็นเนื้อเก่ามากครับคุณลูกค้า เนื้อเก่าแล้วก็แห้งนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่ครับ พระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์นะครับคุณลูกค้านี่ เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากครับ นะแสบคนนครก็พยายามที่จะ หาพระนะฮะหาพระแบบเก่าๆมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับก็ฝากคุณลูกค้านะครับ ติดกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ท่านใดที่สนใจองค์ไหนก็ โทรมาสอบถามทักทายแสบคนนครได้นะครับ นี่ครับ พระปิดตาหลวงพ่อพิมพ์นะครับ วัดหนองแหนนะครับ นี่ครับ สวยครับคุณลูกค้านะครับสวย นะครับ พระเก่าๆแบบนี้นะครับหา หาดูได้ยากนะครับคุณลูกค้า มาดูองค์สุดท้ายนะครับเป็น พระปิดตาเนื้อผงคุลักนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่จริงๆครับคุณลูกค้า นะครับไม่ทราบที่จริงๆนะครับ นี่ฮะ เก่านะครับคุณลูกค้า ไม่ทราบที่นะครับ ก็พยายามค่อยๆดูกันนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็ทักทายกันมาได้นะครับ โทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์ เข้ามาพูดคุยแสบคนนครได้นะครับ นี่ฮะมวลสารเก่าจริงๆครับคุณลูกค้าพระปิดตานะครับ นี่ทั้งสามรายการนะครับผมเชื่อว่า อา อาจจะถูกใจ ท่านหลายๆคนนะครับ นี่ นะครับ ก็สนใจ องค์ไหนรายการไหนนะครับก็ทักทายแสบคนนครมาได้นะครับทั้งสามช่องทางนะครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจคอยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับแสบคนนครนะครับ วันนี้ ก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านำพระนะครับเก่าๆนะครับ พระสวยๆมาให้ชมกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ